สวัสดีครับวันนี้มาออกมาเทสตอกนะครับ วันนี้ก็ หาเลี้ยงข้างทางครับตอนนี้ก็อยู่เส้นท่าอ่างนะครับ ไม่รู้ว่า จะมีตัวครับฝนมันตกเลยนะพี่น้อง ออกมาก็ สี่ทุ่มแล้วครับพี่น้อง สี่ทุ่มแล้ว ก็จะเอาตอก นี่ครับเป็นไม้ดำขวนนะครับ เป็นเนื้อผิวข้างนะครับ เนื้อผิวข้าง แดงๆครับ ไม้เกจัด ก็จะขับไปเรื่อยๆครับหาริมทางเนาะพี่น้อง ก็ สำหรับช่องนี้ก็กดติดตามไว้นะครับช่องนันสปิวนะครับ ก็ ออกทำคลิปสั่นตอกนะครับ ก็มาเทสตอกเลยครับ เป็นตอก ไม้ด้ามขวาน ฟังเสียงก่อนนะครับ ก็เสียงประมาณนี้ครับ จะไม่ใส่ปอกเลยพี่น้องเอาเทส ไปครับพี่น้องเดี๋ยวจะดึกครับ เต็มเต็มคอพี่น้องเอ้ย เต็มครับ ชุด limited ไม่ใช่ชุด limited ครับ อันนี้เป็นตอก ไม้ดำขวานนะครับ ไม้ดำขวานตัวบักเก็ตพี่น้องดูตัวครับ ยังใหญ่ยังใหญ่ ไม่สั่นแป๊บเดียวมาเลย ครับอืม เออเป็ดเอ็ดเป็ด ใหญ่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  พี่น้องใหญ่ครับ นี่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ อืม ใหญ่พี่น้องโอ้ย ดำปีเลยนะ ป๊าดทีตัว ใหญ่ครับ เดี๋ยวมาดูหนูครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บหนูก่อน สารแป๊บเดียววิ่งมาพรวดพรวดพรวด นี่ครับพี่น้องจัดแล้ว อันนี้เอาตอกไอ้ ตอกผิวคางครับ ไม้ดำขวานเนาะเอามาเทส สารแป๊บเดียวครับแรดวิ่งมาเลยค่อยๆยึบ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 มาครับ ตอนนั้นเอาไอ้ ภาพมืดเนาะ นะครับ มาปักเอฟเลยพี่น้องตัวยังไง ไปพี่น้องไปต่อครับเดี๋ยวจะดึกเนาะ สั่นไม่นานครับแป๊บเดียว ไม้ดามขวานนะครับพี่น้อง ไม้ดามขวานไปครับหาต่อครับ อืม แหมวนตั้งนานพี่น้องเอ้ย เขาจนได้ อีกตัวแล้ว น่าจะเต็มกระบาลแหละนั่นนั่นนะ เอาพี่น้องดูตัวดู วนตั้งนานโอ้ตัวใหญ่พี่น้อง สันเรียกตั้งนานไม่ยอมเขาที มันไปตั้งนู้น วนกลับมาคืน สันรอบแรกเนาะ สามรอบแรกมาจุดทางกับมาขึ้นถึงทางเลยพี่น้อง โอ้ ไซใหญ่ไซใหญ่สุดยอดครับ ไม้ดามขวานครับ นี่ครับ ไม้ดามขวานตัวที่สามแล้วพี่น้อง เอามาเทสครับ สั่นแล้วก็วนไปวนมาวนไปวนมาตีปลอกกลับมาคืนได้ครับพี่น้อง เอาพี่น้องยกเก็บหนูให้ดูตัวหนูครับ นี่นะครับหนู มือ หล่อปลาเลาะออกมาจนได้พี่น้อง มืออย่างใหญ่พักเก็บ นะครับ นี่ไม้ดำขวานตัวที่สามแล้ว ยังไม่ใส่ปอกเลยพี่น้องเอามาเทสครับ อันนี้เป็น ผิวข้างเลยพี่น้องไม้เก๋ดำปีเลยนะ โอ้ยสั่นแล้ววนไปวนมาวนไปวนมาไม่ยอมเข้ามาสักที ปลาเลาะตั้งนานหลายนาทีกันพี่น้องกี่ เข้ามาจนได้ครับ ไปต่อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไอ้ครับผลงานครับ สี่แต้ม มีใหญ่ๆครับนี่หนู หนูริมทางนะครับ ไม้ดำขวนแดงแดงจัดแดงเจ๋เลยครับ เดี๋ยวมีคลิปให้ ดูครับสันตอกครับ ตัดคลิปครับ เขามาหกตัว ได้ยิงสี่ครับ ตัวหนึ่งปลาเลาะ เนี่ย เออยิงยิงตัวนี้ได้แล้วเนี่ย ยิงตัวนี้ได้แล้วยิงแล้วเดินกลับมาคืนกลับมาสั่น ก็ อีกตัวหนึ่งวิ่งเขากลับไปกลับมาเลยไม่ได้ยิงครับ น่าจะเป็นคู่กันแหละเนาะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ก็นี่ประมาณสองตัวนี่ก็ประมาณโลกว่าครับ มีแต่หนูใหญ่เลยวันนี้ครับ หนูมันหนีน้ำเลยแหละมันอยู่ริมทางครับ ก็อยู่เส้นทางอ่างนะครับ ไปครับถ้าชอบช่องนี้ก็กดติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเทสตอก ตอกโทน โทน ปลายเม็ดแตงนะครับ ไม้ด้ามขวานคือเก่าครับ คอยติดตามรับชมนะครับ ไปครับกลับบ้าน สีแต้มก็สวยๆแล้วครับ